จะเอาไปทำเองเหรอครับเนี่ย ซื้อทำเองใช่ไหมแพงไหมปีนี้แพงไหมฮะ
ได้อยู่ค่ะ
แพงอยู่เหรอโอ้ โอ้จริงเหรอพี่ อืม นี่ทำเองไหมพี่เนี่ยไอ้ อาหารปลานี่ อ่ามากันเต็มแล้ว ขายดีไหมครับปีนี้ เรื่อยๆเนาะ อ๋อเอาอาหารปลา ที่ขายชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย หกสิบ พร้อมธูปเทียน
อืมขายตรงนี้มาสามปีแล้ว ขนมปังก็มีแบบนี้ค่ะ
อ๋อขนมปังรูปขายชิ้นเท่าไหร่ครับพี่
อ่าหกสิบบาทพร้อมธูปเทียนค่ะ
หกสิบบาทพร้อมธูปเทียนเนาะ
ค่ะทั้งอุปกรณ์แล้วก็ขาย
อ๋อ
สำเร็จรูปก็มีค่ะ
คือขายอุปกรณ์แล้วก็ เอาสรุปว่าขายแยกใช่ มีลอยกระทงไงผมนี้มีเท่าไหร่นะ
อันละสิบ หยวกกับกล้วย
มีมีมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
หยวกกับตองอ่าธูปเทียนคู่สิบห้า
อ่า
หยวกสิบบาท
หยวกสิบบาท
ตองสิบบาท
ใบตองสิบบาท
ค่ะดอกไม้มัดละนี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอืมมีราคาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
ค่ะ อ่ามีหกสิบบาท
พี่ระหว่างสำเร็จรูปกับอาหารปลากับกระทงนี้
อ่าก็จะมีหลายประเภทหลายกลุ่มอะค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือจะเอาอุปกรณ์ไปทำอะค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่
แต่ถ้าเป็นเด็กๆก็คือจะเป็นแบบพวกอาหารปลาตุ๊กตาพวกเนี้ยค่ะ
อืม คือตอนนี้ราคามันปรับขึ้นจากเดิมไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ก็คือมีมีกี่ราคาครับเนี่ย
ก็หนูขายราคาเดียวหมดเลย
หกสิบบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม เอาเลยครับเอาเลยครับ
เลยค่ะ